ก็สวัสดีครับผม วันนี้ผมมาเล่น RoV แล้วนะครับผมนะ วันนี้นะครับผมนะ ผมก็จะมาพาทุกคนนะครับ มาทำการแลกโค้ดครับ เป็นของ skin dimension นะครับ ตามปกคลิปเลยนะที่ผมตั้งไว้นะครับ ก่อนที่จะไปดูโค้ดนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะครับ ผมจะได้ทำคลิป แนะนำงานดีๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ ให้เราเข้ามาตรง หน้าร่วมกิจกรรมนะครับ เรากดเข้าไปแล้วครับผม แล้วก็มาตรงอันสุดท้ายนะครับผมนะ ให้เราเลื่อนเข้าให้เรามองหาคำมานะครับว่า item code สงกรานต์ครับเดี๋ยวเราจะนับว่า1 2 3 4 5นะครับ กดเข้ามานะครับ มันจะเป็นรูปตัวนี้นะทีรี skin ใหม่นะ ให้เรา กดคลิกเลยนะครับผมนะ หลังจากนั้นเราก็กรอกโค้ดนะครับผมเรากดยอมรับก่อนนะ กรอกโค้ดนะครับเป็น DIMENSION 11 หรือ dimension นะครับผมนะ เราก็จะได้โค้ดมาแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นอะไร มันคืออันนี้หรอ ผมถามจริงฮะ เฮ้ย มันใช่อันนี้จริงหรอทุกคน ผมว่ามันไม่ใช่หรอ โอ้โห ผมได้แค่บัตรเปลี่ยนชื่อเนี่ยนะ ผมว่า ผมมีอีกรหัสหนึ่งอยู่นะ เดี๋ยวผมลองไปกรอกไหม เดี๋ยวนะ อันนี้พี่ผมส่งมา ไม่เกี่ยว ผมได้ skin เปล่าวะ ไม่มีอะไรเลยนะ ทุกคน ไม่มีนะ โอ้โหโคตรพลาดนะครับ เดี๋ยวลองดู ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองไปอีกรหัสหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลย แต่ก็มันก็พอได้ลุ้นอยู่นะครับ อันนี้ก็ตอนนี้ก็แข่งอยู่นะ เดี๋ยวเรามาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารับไปก่อน อันนี้ได้เลยอะ วาลูพาร์ท โนวาระ ผมยังไม่ได้นะอันนี้ ต่อไป อันนี้เป็นอีโมจิเหรอ โอเคหมดแล้วนะ เราไปรับ skin นะครับ เราเข้ามาแล้วก็ อยู่ไหนวะ อันนี้นะครับผม เฮ้ย ทุกคน ผมดูก่อนนะ dimension ไม่ได้ก๊อปไว้อะเราไม่ต้องไปกดเปลี่ยนให้มันตัวใหญ่ก็ได้นะ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนให้เอง Dimen S I O N โอเค ได้แค่วันนี้วันเดียวนะครับ โอ้ทุกคนแม่งเอ้ย ผมโคตรเบื่อเลยว่ะได้แบบนี้ ผมว่าน่าจะได้บัตรเปลี่ยนชื่อนะ โอ้ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย โคตรพลาดโคตรพลาด
Break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the night.